สวัสดีค่ะ ปิ๊กนะคะจาก TrandarAcoustics ค่ะ ตอนนี้นะคะ ปิ๊กก็พาพวกเรามาอยู่กันที่เชียงใหม่นะคะ และโรงแรมด้านหลังของปิ๊กตรงนี้นะคะ ก็คือ The Imperial แม่ปิงนะคะ ซึ่งตอนนี้กำลังจะมา renovate เป็นโรงแรม Intercontinental นะคะ ซึ่งโรงแรมนี้เองก็คือได้ใช้ระบบ Trandar Soundboard นะคะ หรือเรียกว่า Thesis Wall ค่ะ ใช้เป็น Thesis ห้าสิบแปด ดี หนึ่งหกศูนย์ ก็คือมีความหนาแค่ สิบหก เซนเท่านั้นนะคะ และยังได้ค่าการกันไฟด้วย เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าข้างในเป็นยังไงบ้างค่ะ ค่ะอันนี้นะคะก็คือจะเป็นพื้นที่ก่อนการติดตั้งระบบผนัง Trandar Soundboard จะสังเกตว่าก็คือเป็นพื้นที่โล่งๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวปิ๊กจะพาไปดูขั้นตอนนะคะ ในการติดตั้งของระบบผนัง Trandar Soundboard ว่าเป็นยังไงแล้วติดตั้งกั้นห้องพักเสร็จแล้วนะคะ เป็นแบบไหนก็คือเดี๋ยวตามปิ๊กมาดูเลยค่ะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือจะเป็นแผ่น Trandar Soundboard ที่มีความหนาเป็นรุ่นที่เป็น สิบ มิลนะคะ ก็คือจะสังเกตว่าบางมากแล้วก็จะเป็นสอง layer ประกบกัน ส่วนข้างในจะมีเทคโนโลยีที่เป็น Trandar Damping Compound ค่ะ คืออยู่กลางแผ่นทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ถ้ามาดูใกล้ๆตรงนี้ก็คือจะเห็นเป็นขอบลาดค่ะ ที่เป็นด้านยาวอยู่ตรงด้านสองเมตรสี่สิบทั้งสองฝั่งเลย คือประโยชน์ตรงนี้ก็คือว่าทำให้ผ้าฉาบเกาะติดแน่นมากขึ้นนะคะ แล้วก็เวลารอยฉาบมาชนกันตรงนี้ทำให้รอยต่อตรงนี้ก็คือจะเรียบมาก ระบบผนัง Trandar Soundboard ที สิบ ห้าสิบแปด ดี หนึ่งหกศูนย์ นะคะ ก็คือจะประกอบไปด้วยโครง Trandar Heplar Pro สอง ตัวนะคะ ก็คือจะมีโครง Trandar Heplar Pro ซี หกสิบสอง และ Trandar Heplar Pro ยู หกสิบสี่ Trandar Heplar Pro ซี หกสิบสอง ค่ะ ก็คือจะ add ทุกระยะ หกสิบ เซนอย่างเงี้ย ส่วน Trandar Heplar Pro ยู หกสิบสี่ จะ add ทุกระยะเมตรยี่สิบเนี่ยค่ะ ตั้งแต่ข้างบน และ Trandar Heplar Pro ของเรานะคะ ก็คือจะมี Indicia ตรงนี้จะเขียนเลยว่า Trandar Heplar นะคะ ก็คือจะทำให้หนึ่ง consult เองก็คือตรวจงานง่าย แล้วก็เวลาติดตั้งนะคะ เราจะมีเทคนิคนิดนึงว่า ถ้าตัว T ตรงเนี้ยหันมาอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็คือหน้ากว้างโค้งตรงนี้ก็คือจะใหญ่กว่าอีกฝั่งหนึ่ง ก็คือจะทำให้เวลายิงแผ่นตรงนี้ก็จะมีเนื้อที่ในการยิงแผ่นมากขึ้น วิธีติดตั้งที่ถูกง่ายๆก็คือเราจะอ่านจากบนลงล่างแบบนี้ค่ะ นอกจากโครง Trandar Heplar Pro ของเราแล้วนะคะ คือจะมีความสวยงามตามที่เห็นตรงนี้ตาม pattern แล้ว แล้วก็ยังเพิ่มความแข็งแรงด้วยค่ะเนี่ยค่ะลองเขย่าดูแบบจะแข็งแรงมากเลยนะคะ เขย่าแทบไม่หลุดเลยค่ะ ต่อไปนะคะก็คือจะเป็นการยิงแผ่นละ ก็คือตรงนี้จะเห็นว่าด้านที่เป็นสองเมตรสี่สิบนะคะ ก็คือจะเป็นขอบลาด แล้วก่อนที่จะยิงนะคะ เราจะมีการ mark จุดก่อน ว่าเราจะต้องยิงสกรูตรงไหนบ้าง แต่ว่าเราจะต้องคว้านแผ่นก่อนนะคะ แล้วค่อยยิงสกรูเข้าไปเพื่อให้หัวสกรูตรงเนี้ยมันจมเข้าไป เพราะว่าเวลาฉาบอะค่ะ มันจะได้เรียบหัวมันจะได้ไม่นูนออกมา เทคนิคในการยิงจะไม่ยิงให้ชิดแผ่นมาก เพราะว่าโอกาสของแผ่นที่มันแตกอาจจะมี และอีกเทคนิคนึงก็คือว่าการยิงสกรูนะคะ สังเกตว่าจะไม่ยิงให้มันชนกันตรงนี้ ก็คือจะยิงสลับกันอย่างนี้ อย่างนี้ลงมาแบบนี้ อย่างนี้ค่ะ ทั้งหมดเลย ก็คือจะป้องกันแผ่นให้มันไม่แตกอะค่ะ ค่ะ หลังจากที่ขึ้นโครง Trandar Heplar Pro เสร็จแล้วนะคะ ก็คือจะเป็นขั้นตอนในการใส่ฉนวน dBphon S ห้าสิบ ที่มีความหนา สอง นิ้วนะคะ จะใส่อยู่อีกโครงอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้นะคะ ก็คือตามแผนตรงนี้เลย แล้วเดินพอมาตรงนี้ปุ๊บ เราก็จะเห็น detail หรือว่ารูปแบบการติดตั้งของบล็อกไฟค่ะ ก็คือจะใช้โครง Trandar Heplar Pro U อยู่ตรงนี้นะคะ ข้างบนตรงนี้ ส่วนข้างในเราก็คือจะใช้เป็นแผ่น Soundboard บล็อกไว้ทั้งหมดเลย ก็คือจะมีทั้งไซส์ใหญ่หรือว่าถ้ามีบล็อกไฟที่เล็กลงนะคะ ตรงนี้ก็คือจะใช้เป็นแผ่น soundboard เหมือนกัน นะคะ แล้วก็งานระบบสุดท้ายงานระบบเขาก็จะเจาะลงตรงนี้ค่ะ จากตรงนี้ลงมานะคะ ของบล็อกใครบล็อกมัน แล้วก็ มีแผ่น soundboard กันเพื่อป้องกันไม่ให้เสียงทะลุไปห้องอีกฝั่งหนึ่งค่ะ พอยิงแผ่นเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือจะถึงวิธีขั้นตอนการฉาบแล้ว ตรงนี้ก็คือที่เป็นขอบลาดนะคะสองเมตรสี่สิบ พอฉาบไปแล้วจะสังเกตว่าแบบเรียบแบบเนียนแบบเนี่ยค่ะ สังเกตได้เลยว่าเนียนมากนะคะ ก็คือหัวสกรูคือจะแบบไม่มีอะไรโผล่มาเลย แต่ว่าถ้าแบบเป็นแผ่นชนิดอื่นๆ บางทีเขาต้องแบบพยายามทำขอบให้มันลาดขึ้นมาเอง แต่ว่าของ Trandar Soundboard ตรงเนี้ยเรามีขอบลาดมาตอบโจทย์ตรงนี้อยู่แล้วนะคะ ค่ะก็จะพามาดูผนังของ Trandar Soundboard ที่ติดตั้งเสร็จแล้วที่เป็นผนังของ Guest Room Wall นะคะ หรือว่าห้องพักของโรงแรมนั่นเองก็เป็นของผนัง Trandar Soundboard ที่มี ที สิบ ห้าสิบแปด ดี หนึ่งหกศูนย์ นะคะ ขอย้ำว่า ที สิบ ห้าสิบแปด ดี หนึ่งหกศูนย์ ก็คือว่าความหนาของทั้งระบบอะค่ะเพียงแค่ สิบหก เซนเอง แต่ว่าค่าการกันเสียงเราได้สูงถึง ห้าสิบแปด เลยและ ที สิบ ห้าสิบแปด ดี หนึ่งหกศูนย์ นี้นะคะ ก็คือจะเป็นระบบที่ติดตั้งง่ายเป็น dry wall ทั้งหมดเลย จะเห็นว่าหน้างานค่อนข้างแบบสะอาดไม่มีสิ่งกีดขวางอะไรเลย แต่ถ้าเป็นพวกระบบพวกแบบงานก่ออิฐฉาบปูนนะคะ พื้นที่หน้างานจะสกปรกอยู่แล้ว ทั้งจะมีเศษหินเศษปูนเศษทรายเต็มไปหมด แต่ว่าระบบของ Trandar Soundboard A ค่ะ สังเกตได้เลยว่าสะอาดมากนะคะ ตามหน้างานตรงนี้ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ปิ๊กก็พามาดูห้องที่ตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือว่า ผนัง Trandar Soundboard ของเราก็คือจะอยู่ตั้งแต่ตรงนี้ฝั่งนี้นะคะ ไปจนแบบสุดฝั่งนี้เลย ทั้งสองฝั่งนะคะ แล้วก็จะมีฝั่งนี้ด้วย ก็คือตั้งแต่ตรงนี้ไปถึงสุดตรงนั้นเลยนะคะ แล้วสุดท้ายก็คือจะเป็นงาน interior ละที่จะมา finishing บนผนัง Trandar Soundboard นะคะ จะเห็นว่า ห้องแบบสวยมาก เมื่อกี้แบบเดินเข้ามาเฮ้ยตกใจแบบทำไมสวยขนาดนี้ แล้วก็มีความเงียบมากเป็น privacy แบบส่วนตัวแน่นอนนะคะ คือถ้าใช้ระบบผนัง Soundboard ของ Trandar ที สิบ ห้าสิบแปด ดี หนึ่งหกศูนย์ นะคะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นอีกห้องนึงนะคะ ที่ตกแต่งเสร็จแล้วเหมือนกัน แต่ว่าห้องนี้นะคะจะเป็น type ที่เป็น connecting door นะคะ ก็นี่ค่ะ เป็นประตู connecting door ตรงนี้นะคะ ก็คือที่ใช้โครง Trandar Heplar ซี หกสิบสอง ที่คือได้พูดไป และที่สำคัญคือตรงนี้เลยค่ะที่ได้บอกไปว่าตรงนี้ก็คือจะมีที่มีไม้เนื้อแข็งอยู่ข้างในเพื่อเสริมตรงเสริมวงกบกับตรงบานพับประตูตรงนี้นะคะ เพิ่มความแข็งแรง แล้วจริงๆตรงนี้ก็คือจะเป็นระบบผนังของ Trandar Soundboard ที่เป็น ที สิบ ห้าสิบแปด ดี หนึ่งหกศูนย์ เช่นกัน แล้วก็ยังมีอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอเดินตรงนี้นิดหนึ่งค่ะ ก็ ตรงนี้ก็เหมือนกันค่ะ ก็คือจะเป็นระบบผนัง ที สิบ ห้าสิบแปด ดี หนึ่งหกศูนย์ ทั้งฝั่งเลย ก็คือมีความเป็น privacy เหมือนกันของห้องของทุกห้องเลยดีกว่าค่ะของโรงแรมนี้นะคะ ค่ะวันนี้นะคะตั้งแต่ที่ปิ๊กนะคะพาเดินดูระบบผนัง Trandar Soundboard นะคะจนมาถึงห้องที่ตกแต่งเสร็จแล้วนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างก็คือสวยงามมากๆเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันต่อไปค่ะว่าระบบผนัง Trandar Soundboard จะไปใช้ที่โรงแรมโรงเรียนออฟฟิศหรือที่ไหนต่อไปนะคะเดี๋ยวติดตามชมคลิปต่อๆไปของ Trandar ได้เลยนะคะวันนี้ก็ขอลาแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ